สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชนแนลมวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ จากการที่ Manny Pacquiao ได้ทำการประกาศแขวนนวมอำลาวงการมวยสากลเมื่อปีก่อน หลายๆอย่างน่าจะชัดเจนเลยนะครับ ว่าชื่อเสียงของเขาคงจะขึ้นหิ้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในฐานะหนึ่งในนักมวยสากลผู้ยิ่งใหญ่ที่มาจากทวีปเอเชีย เคียงข้างตำนานค้างฟ้าอย่าง Fighting Harada เขาทราย แกแล็คซี่ Pancho Villa และ Flash Elorde อย่างไรก็ตาม เราคงต้องยอมรับนะครับ ว่าในยุคสมัยก่อนที่ Pacquiao จะสร้างชื่อเสียงให้กับผืนทวีปเอเชียนั้น บรรดายอดมวยของทวีปนี้ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงแค่ในเขตละแวกบ้านเกิดของตัวเองเท่านั้น น้อยคนนักที่จะออกเดินทางไปสร้างชื่อเสียงยังต่างแดน เหมือนพวกนักมวยในยุคหลังๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาของวงการมวยสากลนั้น มีนักชกชาวเอเชียคนไหนบ้าง ที่สร้างผลงานน่าจดจำไว้ให้เหล่าแฟนมวยได้รำลึกถึง ซึ่งแน่นอนครับว่าการจัดอันดับนี้เป็นการจัดอันดับผ่านมุมมองของผม และอาจจะไม่ถูกใจบางท่าน หรืออาจจะตกหล่นข้อมูลส่วนใดไปบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 12 อันดับนักมวยสากลชาวเอเชียระดับตำนาน อันดับ 12 โยโกะ กูชิเก้น โยโกะ กูชิเก้น นักชกชาวญี่ปุ่นเจ้าของทรงผมสุดโดดเด่น มีฉายาประจำตัวว่า The Fierce Eagle ซึ่งมาจากสไตล์การชกของเขาที่เน้นความดุดันรุนแรง แถมมีพลังปอดที่ยอดเยี่ยม พร้อมลุยแบบถึงไหนถึงกันทุกสถานการณ์ ถล่มคู่ชกแบบไม่กลัวเกรงจนกว่าจะร่วงกันไปข้าง แม้จะมีประสบการณ์เคยขึ้นชกแค่ 8 ไฟต์ แต่กูชิเก้นกลับได้รับการผลักดันให้ขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBA อย่างรวดเร็ว ซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้สำเร็จ จัดการเอาชนะน็อกนักชกมากประสบการณ์อย่างฮวนอันโตนิโอกุสมานไปได้ในเวลาเพียงแค่ 7 ยก จากนั้นก็ป้องกันแชมป์ต่อมาอีก 13 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์รุ่นไลท์ฟลายเวทณตอนนั้นเลยด้วย แต่สุดท้ายหลังจากที่ครองแชมป์โลกมาได้ 4 ปี และปราบนักชกชื่อดังมาแล้วมากมายหลายคน ยุคสมัยของกูชิเก้นก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อเขาถูกเปโดร ฟลอเรสคู่ปรับของเขาปราบพยศในไฟท์รีแมตช์ ซึ่งหลังจากที่ไฟท์นั้นจบลง กูชิเก้นก็ได้ตัดสินใจโบกมือลาอาชีพนักมวย และผันตัวไปเป็นพิธีกรรายการทีวีแทนซะเลย อันดับ 11 ชางจุงกู สาเหตุที่ชางจุงกูเป็นที่รู้จักกันในฉายา The Korean Hawk ก็เพราะว่าเขามีสไตล์การชกที่ดุดัน มีสปีดหมัดที่รวดเร็ว และฟุตเวิร์กที่ลื่นไหล จนแฟนมวยต่างชาติเห็นแล้วอดไม่ได้เลย ที่จะนำเขาไปเปรียบเทียบกับยอดนักชกของฝั่งตะวันตก อย่างแอรอนไพเออร์ ถึงจะได้ชิงแชมป์โลกครั้งแรก หลังจากที่ชกมวยมาได้แค่ 18 ไฟต์ แต่เครดิตในตอนนั้นของชางจุงกู ก็ถือว่ายอดเยี่ยมน่าประทับใจสุดๆ เคยปราบคู่ชกระดับอดีตแชมป์โลกมาแล้วมากถึง 3 คน คืออัลฟองโซ โลเปส จองควานชุง และอามาโด เออร์ซัว ทว่าชางจุงกูกลับพลาดท่าแพ้คะแนนให้ฮิลาริโอ ซาปาตาไปอย่างน่าเสียดาย ในไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC กระนั้นเมื่อได้มีโอกาสล้างมือกับซาปาต้าอีกรอบ ชางจุงกูก็ไม่ปล่อยโอกาสทองให้ลอยหลุดมือ จัดการเอาชนะน็อกซาปาต้าไปได้แบบเด็ดขาดในยกที่ 3 กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ได้สมใจอยาก ก่อนที่จะป้องกันแชมป์ต่อมาอีก 16 ครั้งติดต่อกัน ในช่วงปี 1983 ถึง 1988 ทำลายสถิติของโยโกะกูชิเกน ในฐานะนักมวยที่ป้องกันแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทได้สำเร็จติดต่อกันมากที่สุด อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ประกาศสละแชมป์และแขวนนวมอำลาวงการไปในปี 1988 ชางจุงกูกลับประสบปัญหาเรื่องการเงิน จนต้องกลับมาชกมวยต่อในปีต่อมา แต่คราวนี้โชคชะตาไม่เป็นใจให้เขาแล้ว เมื่อเขาต้องพ่ายคะแนนให้กับแชมป์โลกคนใหม่ อย่างอุมเบโต กอนซาเลสไปแบบเอกฉันท์เลย นั่นทำให้ชางจุงกูตัดสินใจขยับน้ำหนักขึ้นไปชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC แทน แต่ความฝันของชางจุงกูที่จะทวงคืนความยิ่งใหญ่ของเขากลับมา ก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดี เมื่อเขาต้องพ่ายแพ้กับ2นักชกชาวไทย อย่างสดจิตรดาและเมืองไทยกิติเกษม ซึ่งตัวชางจุงกูก็ดูจะรู้ลิมิตของตัวเองดี และตัดสินใจแขวนนวมอำลาวงการอย่างเต็มตัวในปี 1991 อันดับ 10 พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม นักชกขวัญใจชาวไทย เริ่มต้นอาชีพนักมวยสากลแบบไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ 11 ไฟต์แรกพบความพ่ายแพ้ไป 2 ครั้ง ด้วยน้ำมือของนักมวยเดินสายจากฟิลิปปินส์อย่างเจอรี่พหายาไฮ ทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็เหมือนจะจุดฟอร์มติด ชนะติดต่อกันได้มากถึง 55 ไฟต์ ซึ่งถือเป็นสถิติชนะติดต่อกันที่ยาวนานที่สุดในบรรดานักมวยที่ชกอยู่ในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ ชื่อเสียงของพงศักดิ์เล็กบนเส้นทางแชมป์โลก เริ่มต้นขึ้นในปี 2001 เมื่อเขาจัดการเผด็จศึกมอลคอมทูนากาวได้ตั้งแต่ยกแรก พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC มาครองได้สมปรารถนา จากนั้นก็ป้องกันแชมป์ต่อมาอีก 16 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรุ่น 112 ปอนด์ โดยผลงานชิ้นเอกของเขาในช่วงนี้ ก็คงหนีไม่พ้นการปิดบัญชีไดซึเกะไนโตะได้ในเวลาเพียงแค่ 34 วินาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้จะเคยเอาชนะไนโตะได้ถึง 2 ครั้ง แต่พอได้เจอกันเป็นครั้งที่ 3 พงศักดิ์เล็กกลับมีอันต้องแพ้คะแนน เสียแชมป์ให้ไนโตะไปอย่างน่าเสียดาย แถมพอได้โอกาสรีแมตช์ผลการชกก็ดันออกมาเป็นการเสมอ ทำให้พงศักดิ์เล็กพลาดโอกาสในการเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 2 ไปแบบเซ็งๆ กระนั้นโอกาสทองก็ยังไม่หนีพงศักดิ์เล็กไปไหน เมื่อเขาสามารถคว้าแชมป์เฉพาะกาลของ WBC มาครอง ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ไนโตะไปเสียแชมป์ให้เพื่อนร่วมชาติ อย่างโกกิคาเมดะพอดี ซึ่งพอถึงคราวที่ต้องชกรวมแชมป์กัน พงศักดิ์เล็กก็สามารถเอาชนะคะแนนคาเมดะได้ถึงถิ่นเกิด กลายเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 2 ได้สำเร็จ ทว่าการครองแชมป์สมัยที่ 2 ของพงศักดิ์เล็กกลับไม่ยืนยาวเท่าครั้งแรก เมื่อเขาเสียท่าแพ้น็อกแบบช็อกโลกให้กับซันนี่บอยจาโร่มวยรองจากฟิลิปปินส์ในปี 2012 ซึ่งหลังจากนั้นไม่ว่าพงศักดิ์เล็กจะพยายามกู้ฟอร์มยังไง เขาก็ไม่เคยได้ผงาดกลับขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้แบบสมัยพีคๆได้อีกเลย อันดับ 9 คริส จอห์น คริส จอห์นคือนักมวยสากลชื่อก้องโลกที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซีย โดยตลอดการชกทั้ง 52 ไฟต์ของเขา จอห์นเคยพบกับความพ่ายแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และผลงานที่ขึ้นหิ้งมากที่สุดของเขา ก็คงหนีไม่พ้นการเอาชนะคะแนนยอดมวยชาวเม็กซิกัน อย่างฮวนมานูเอล มาเควสในปี 2006 นอกเหนือจากการเป็นนักมวยชาวอินโดนีเซียคนที่ 4 ที่ได้ครองแชมป์โลกแล้ว อีกสิ่งที่ทำให้สถานะของจอห์นเป็นที่ประจักษ์ในวงการมวยสากล ก็คือการที่เขาครองแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBA ลากยาวตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปี 2013 ซึ่งถือว่านานเกือบ1ทศวรรษเลยทีเดียว แถมยังป้องกันตำแหน่งแชมป์เส้นนี้ไปมากถึง 18 ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของรุ่น รองจากยูเซบิโอ เปโดซาผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำไว้ได้ 19 ครั้ง อันดับ 8 เกนเนดี โกลอฟกิน เมื่อพูดถึงนักมวยที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาในพิกัดรุ่นมิดเดิลเวท เชื่อเลยว่าหนึ่งในรายชื่อที่ผุดขึ้นมาในหัวเหล่าแฟนมวย จะต้องมีชื่อของเกนเนดี โกลอฟกิน หรือทริปเปิลจี นักชกลูกครึ่งคาซัคเกาหลีติดมาด้วยอย่างแน่นอน โดยทริปเปิลจีเป็นที่รู้จักกันดีจากสไตล์การชกแบบเน้นความดุดัน ตัดระยะเข้าไปบูล้างผลาญไม่ยอมหยุด และพลังหมัดสุดรุนแรง ที่สามารถดับเครื่องคู่ชกได้เลย หากโดนเข้าไปเต็มแรง นอกจากนี้ อีกสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับทริปเปิลจีก็คือ คางของเขาที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า โดนอัดเท่าไหร่ก็แทบไม่มีอาการ ตลอดการชกเกือบ 400 ไฟต์ทั้งอาชีพและสมัครเล่นที่ผ่านมาทริปเปิลจียังไม่เคยโดนนับแม้แต่ครั้งเดียว ถึกทนอย่างกับคนเหล็กเทอร์มิเนเตอร์ก็ว่าได้ ในช่วงที่พีคสุดขีดนั้นทริปเปิลจีสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทได้สำเร็จติดต่อกันมากถึง 15 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของรุ่น รองจากเบอร์นาร์ด ฮอปกินที่ทำเอาไว้ 20 ครั้ง แม้แต่ในตอนที่ชกสมัครเล่นทริปเปิลจีก็กอบโกยผลงานชิ้นเด็ดมาแล้วนับไม่ถ้วน เช่น เหรียญทองแชมป์โลกปี 2003 และเหรียญเงินโอลิมปิกปี 2004 อันดับ 7 โนริโต โดแน โนริโต โดแน คือนักชกจอมเก๋าจากฟิลิปปินส์ที่เป็นที่รู้จักกันดีจากฉายา The Filipino Flash ซึ่งมีที่มาจากสปีดหมัดที่รวดเร็วและรุนแรงของเขา โดยนับตั้งแต่เทิร์นโปรในปี 2001 โดแนก็ครองแชมป์โลกมาแล้วมากถึง 4 พิกัดน้ำหนัก และปัจจุบันก็มีสถานะเป็นแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBC อยู่ด้วย จากผลงานการชกเมื่อปีก่อนที่โดแนโชว์เทพ เอาชนะน็อกนอดีนูบาอาลีมาได้ ทำให้โดแนในวัย 38 ปี ได้รับการจารึกชื่อลงหน้าประวัติศาสตร์ไปแล้ว ว่าเป็นนักมวยอายุมากที่สุดที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท นอกจากนี้โดแนยังเป็นนักมวยคนที่ 6 ในประวัติศาสตร์มวยสากลด้วย ที่สามารถครองแชมป์โลกได้ในช่วงเวลาต่างๆถึง 3 ทศวรรษ คือทศวรรษที่ 2000 2010 และ 2020 เรียกว่าเครดิตผลงานเต็มความจุจริงๆสำหรับยอดนักชกรายนี้ อันดับ 6 Flash Elorde ขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในฐานะมวยซ้ายที่มีสปีดหมัดอันรวดเร็วและ footwork สุดพลิ้วไหว Flash Elorde คือยอดมวยชาวฟิลิปปินส์ที่ครองแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 7 ปีเต็ม นานถึงขนาดที่ปัจจุบันก็ยังไม่มีนักชกคนไหนเลยที่ครองแชมป์โลกของรุ่นนี้ได้นานเทียบเท่าเขา แม้จะเริ่มต้นชกมวยสากลตั้งแต่อายุ 16 ปี และมีสถิติการชกในช่วงแรกที่ไม่สวยงามสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายฝีไม้ลายมือของอีลอเดที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด ก็ทำให้เขาสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ได้สำเร็จ ด้วยการพลิกล็อกชนะคะแนนแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทณตอนนั้น อย่างแซนดี้แซดเลอร์ในไฟต์อุ่นเครื่องเมื่อปี 1955 นั่นทำให้แซดเลอร์ตกลงรีแมตช์ล้างตากับอีลอเดอีกรอบในปีต่อมา โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกของเขาเป็นเดิมพัน ทว่าระหว่างที่อีลอเดกำลังคุมเกมได้อยู่นั้น แซดเลอร์กลับใช้ลูกไม้สกปรกเล่นงานอีลอเดจนได้แผลแตก และถูกปรับแพ้ไปอย่างน่าเสียดายในยกที่ 13 อย่างไรก็ตาม 4 ปีต่อมา ในที่สุดยุคสมัยของอีลอเดก็มาถึง เมื่อเขาจัดการเอาชนะน็อกแฮโรโกเมส และผงาดขึ้นเป็นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทได้สำเร็จ จากนั้นก็ครองแชมป์ลากยาวมาเรื่อยๆ ป้องกันตำแหน่งไป 10 ครั้ง ก่อนที่จะพลาดท่าแพ้คะแนนเสียแชมป์ให้กับโยชิอากินุมาตะในปี 1967 หลังจากนั้นอีลอเดก็มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทกับคาร์ลอสออร์ติสอีกถึง 2 ครั้ง แต่ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ที่ทั้ง2ครั้งล้วนจบลงแบบเดียวกันเลย นั่นก็คืออีลอเดถูกน็อกหลับในยกที่ 14 ซึ่งจากผลงานเหล่านี้ก็มากพอแล้วล่ะครับ ที่จะทำให้อีลอเดได้รับการยกย่องให้เป็นนักชกชาวเอเชียผู้ยิ่งใหญ่ อันดับ 5 ยูมยองอู นอกเหนือจากชางจุงกูแล้ว หากพูดถึงนักมวยชาวเกาหลีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังไงก็คงหนีไม่พ้น ยูมยองอู ผู้ที่เหล่าแฟนมวยพร้อมใจกันตั้งฉายาให้ว่าโซนากิ ซึ่งแปลว่าสายฝน โดยที่มาของฉายานี้ก็มาจากสไตล์การชกของยู ที่เน้นการเดินหน้าถล่มคู่ชกด้วยพายุหมัดรัวกระหน่ำไม่มียั้งจนกว่าจะร่วงกันไปข้าง หลังจากที่ได้แชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBA มาครองในปี 1985 ยูก็เดินหน้าป้องกันแชมป์ติดต่อกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งทำลายสถิติป้องกันแชมป์มากที่สุดของชางจุงกูลงได้สำเร็จ ก่อนที่ประวัติศาสตร์ของเขาจะถูกหยุดลงในปี 1991 เมื่อเขาเดินทางไปแพ้คะแนนให้ฮิโรกิ อิโอกะที่ญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม ในปีต่อมา ยูได้จัดการชำระแค้นของเขาด้วยการเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น เอาชนะคะแนนอิโอกะ และกระชากแชมป์โลกกลับมาครองเป็นสมัยที่ 2 น่าเสียดายที่หลังจากป้องกันตำแหน่งได้แค่ครั้งเดียว ยูก็ตัดสินใจแขวนนวมอำลาวงการไป ในขณะที่มีอายุเพียงแค่ 29 ปีเท่านั้น พลาดโอกาสในการทำศึกซูเปอร์ไฟท์กับ 2 จอมโหดของรุ่นในช่วงนั้น อย่างอุมเบโต กอนซาเลส และไมเคิล คาบาฮาวไปอย่างน่าเสียดาย อันดับ 4 Fighting Harada Fighting Harada หรือมาซาฮิโกะฮาราดะคือยอดมวยระดับตำนานชาวญี่ปุ่นที่มีผลงานขึ้นชื่อเลยในฐานะแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทและแบนตัมเวท แถมยังเคยขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทมาแล้วถึง 2 ครั้ง นอกจากนี้ ปัจจุบันฮาราดะยังมีสถานะเป็นถึงประธานของคณะกรรมาธิการกีฬามวยสากลของญี่ปุ่นเลยด้วย เอาจริงๆ ชื่อเสียงและบารมีของฮาราดะนั้นมีมากถึงขั้นที่ทำให้สื่อหลายๆแห่งพร้อมใจกันยกย่องให้เขาเป็นแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลยทีเดียว แม้แต่ในยุคสมัยที่เขาขึ้นชก ชื่อเสียงของฮาราดะก็ขจรไกลไปทั่วโลก ถึงขั้นที่แชมป์โลกในยุคหลังๆอย่างวิลเฟโดโกเมสยังยอมรับเลยว่าเขาโตมาโดยมีฮาราดะเป็นไอดอลในวงการหมัดมวย หลังจากที่ชกสะสมประสบการณ์จนมีสถิติอยู่ที่ 27-1 ฮาราดะก็สร้างผลงานชิ้นเอกให้ตัวเองได้สำเร็จ จากการชนะน็อกโผนกิ่งเพชร ยอดมวยในตำนานของชาวไทยผงาดขึ้นเป็นแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทคนใหม่ได้แบบเหลือเชื่อ ก่อนที่จะตกลงทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน อย่างการเดินทางออกไปชกนอกบ้านเกิดของตัวเองที่ประเทศไทย ซึ่งผลที่ออกมาก็กลายเป็นฮาราดะแพ้คะแนน เสียแชมป์โลกคืนให้ผล จบยุคสมัยการเป็นแชมป์โลกไปอย่างรวดเร็ว ทว่า 2 ปีหลังจากที่เสียแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทไป ฮาราดะก็กลับมาผงาดได้อีกครั้ง ด้วยการเอาชนะคะแนนยอดมวยผู้ยิ่งใหญ่ อย่างอีแดโชเฟ่คว้าแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทมาประดับบารมี พร้อมหยุดสถิติไร้พ่ายของโชเฟ่ไว้ที่ 47-03 จากนั้นก็ย้ำแค้นโชเฟ่อีกที ด้วยการชนะคะแนนอีกรอบในไฟต์รีแมตช์ส่งผลให้ฮาราดะกลายเป็นนักมวยคนแรกและคนเดียวเลย ที่สามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้แก่โชเฟ่ได้สำเร็จ ฮาราดะครองแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งแพ้คะแนนเสียแชมป์ให้ไลโอเนลโรสในปี 1968 ก่อนที่ปีต่อมาฮาราดะจะได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทกับจอห์นนี่ฟาเมชอน แต่ก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนแบบน่ากังขา และถึงในไฟต์รีแมตช์ฮาราดะจะสามารถน็อกดาวน์ฟาเมชอนลงไปได้ในยกที่ 10 ฟาเมชอนก็ไม่วายพลิกเกมตามมาปิดบัญชีฮาราดะได้สำเร็จในยกที่ 14 ซึ่งหลังจบไฟต์นี้ฮาราดะก็ได้ทำการประกาศแขวนนวมยุติอาชีพนักมวยของเขาลงแต่โดยดี คงเหลือไว้แค่ผลงานระดับตำนานให้คนรุ่นหลังได้จดจำ อันดับ 3 เขาทรายกาแล็กซี่ เป็นนักมวยที่มีความโหดมากถึงขั้นที่ถูกตั้งฉายาให้ว่าไมค์ไทสันแห่งเมืองไทยเลยทีเดียวสำหรับเขาทรายกาแล็กซี่ มารภัยร้ายแห่งเอเชียอาคเนย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตัดระยะเข้าไปประชิดคู่ชก และยิงหมัดซ้ายมหาประลัยอันหนักหน่วงเพื่อปิดเกม ซึ่งด้วยสไตล์การชกที่สุดแสนจะดุดัน และท่าทรหดที่ทนทานได้ใจของเขาทราย ก็ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของเหล่าแฟนมวยอย่างรวดเร็ว แถมยิ่งชกมากเท่าไหร่ skill การชกของเขาทรายก็ยิ่งพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่เป็นมวยทรงทื่อๆ เดินบุกเดินลุยใช้แรงแค่อย่างเดียว ก็กลายเป็นยอดนักชกที่มีพิษสงรอบด้านอย่างแท้จริง หลังจากที่ตัดสินใจ turn pro ชกมวยสากลในปี 1980 เขาทรายก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมา 6 ไฟต์ จนกระทั่งมาพลาดท่าแพ้คะแนนให้ศักดาศักดิ์สุรี แต่หลังจากนั้นฟอร์มการชกของเขาก็แรงวันแรงคืน ชนะติดต่อกัน 19 ไฟต์จนกระทั่งได้โอกาสขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ที่ว่างอยู่กับยูเซบิโอ เอสปินอลในปี 1984 ซึ่งเขาทรายก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะน็อกเอสปินอลไปได้ในยกที่ 6 พร้อมคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองสมใจอยาก จุดนี้เองครับที่ตำนานของเขาทรายได้เริ่มขึ้น เมื่อเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ด้วยการป้องกันแชมป์โลกติดต่อกันมาอีก 19 ครั้ง มากที่สุดในประวัติศาสตร์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท โดยในบรรดาการป้องกันแชมป์เหล่านี้ ก็มีอยู่หลายครั้งเลย ที่เขาทรายต้องเดินทางไปชกที่ต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี อินโดนีเซีย และหมู่เกาะคูราเซา แต่น่าเสียดายที่เขาทรายไม่ค่อยได้มีโอกาสบินไปสร้างชื่อบนแผ่นดินตะวันตก ส่งผลให้ชื่อเสียงของเขาในละแวกนั้นอาจไม่โด่งดังเท่าที่ควร กระนั้นผลงานของเขาทรายก็ทรงพลังมากพอ ที่จะทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทย ถึงขั้นที่มีคนพูดเอาไว้เลยว่า เมื่อใดที่เขาทรายขึ้นชก ถนนในกรุงเทพจะว่าง เพราะทุกคนรีบกลับบ้านไปดูเขาทราย ในที่สุด เส้นทางอาชีพของเขาทรายก็มาถึงจุดสิ้นสุดในปี 1991 เมื่อเขาประกาศแขวนนวมหลังจากที่ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 19 ได้ จากการชนะคะแนนอาร์มันโด คาสโตร เรียกว่าจากไปในฐานะแชมป์โลกอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าจะมีสิ่งใดเกี่ยวกับเขาทรายที่แฟนมวยยุคนั้นเสียดาย ก็คงเป็นความจริงที่ว่า เขาไม่มีโอกาสได้เปิดศึกกับแชมป์โลกมากฝีมือของฝั่ง WBC อย่างกิลเบโต โรมันนี่แหละ อันดับ 2 ปันโชวิลล่า ปันโชวิลล่า หรือชื่อจริง ฟรานซิสโก กิเรโด เป็นนักมวยชาวฟิลิปปินส์ผู้มีส่วนสูงเพียงแค่ 154 เซนติเมตร และมีน้ำหนักธรรมชาติอยู่ที่ราวๆ 114 ปอนด์เท่านั้น ทว่าแม้จะมีรูปร่างที่เล็กจ้อย ปันโชวิลล่ากลับไต่เต้าทำผลงานในวงการหมัดมวย จนกระทั่งได้สร้างประวัติศาสตร์น่าสำคัญให้โลกจารึก ในฐานะนักมวยชาวเอเชียคนแรกเลยที่ได้ครองแชมป์โลก ตลอดการชกมวยเกือบ100ไฟต์ของเขา ปันโชวิลล่าไม่เคยแพ้น็อกเลยแม้แต่ครั้งเดียว กระนั้นยอดนักชกระดับตำนานผู้นี้กลับมีอันต้องจากโลกนี้ไปในปี 1925 ด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น จากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด หลังเข้ารับการผ่าตัดถอนฟันคุด หลังจากที่เดินหน้าสร้างผลงานในประเทศบ้านเกิดอย่างฟิลิปปินส์จนได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ปันโชวิลล่าก็ตัดสินใจข้ามน้ำข้ามทะเลไปสร้างชื่อเสียงต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ จากการพลิกล็อกชนะน็อกเดอะไมตี้อะตอมจิมมี่ไวยอดมวยชาวเวลส์จนได้ตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทมาครอง แม้เส้นทางอาชีพของปันโชวิลล่าจะมีระยะเวลาเพียงแค่ 6 ปี ทว่าผลงานและความสำเร็จที่เขาทำได้ ก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้จริงๆ ว่าเขาจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหน หากไม่ด่วนจากโลกนี้ไปแบบน่าเศร้าซะก่อน อันดับ 1 Manny Pacquiao ด้วยสไตล์การชกแบบบู๊ถึงใจลุยแบบถึงไหนถึงกัน มีพลังหมัดที่หนักแน่นทั้งซ้ายและขวา ฟุตเวิร์กที่คล่องแคล่วว่องไว ตลอดจนความสามารถในการปรับตัวเพื่อรับมือกับคู่ชกรูปแบบต่างๆ ทำให้ Manny Pacquiao โคตรมวยจากฟิลิปปินส์ประสบความสำเร็จเป็นนักมวยคนแรกและคนเดียวในหน้าประวัติศาสตร์เลย ที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้มากถึง 8 พิกัดน้ำหนัก สำหรับเส้นทางแชมป์โลกของ Pacquiao เริ่มต้นอย่างเป็นทางการจากการที่เขาพลิกล็อกชนะน็อกฉัตรชัยสาสกุล ในไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC เมื่อปี 1998 แต่ไฟต์ที่ทำให้ชื่อเสียงของ Pacquiao โด่งดังระดับโลกจริงๆนั้น มาจากไฟต์ที่เขาสวมบทมวยแทนไปชนะน็อก เลโลโฮโนโรเลดวาบ้าในปี 2001 พร้อมกระชากแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของ IBF มาครองแบบไม่มีใครคาดคิด จากนั้น Pacquiao ก็เดินหน้าสร้างผลงานขึ้นหิ้งด้วยการเปิดศึกกับยอดนักชกมากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็น ฮวนมานูเอล มาเควส มาโก แอนโตนิโอ บาเรล่า อิริก โมราเลส ออสการ์ เดลาโฮยา เชน มอตลีย์ เดวิด ดิแอส ริกกี้ ฮัตตัน มิเกล คอตโต ทิโมธี แบรดลีย์ คีธ เทอร์แมน และอันโตนิโอ มาการิโต และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คงจะหนีไม่พ้นไฟต์แห่งศตวรรษ ระหว่าง Pacquiao กับฟลอยด์ เมย์เวเทอร์ จูเนียร์ในปี 2015 ที่ทุบสถิติค่าตัวและยอดขายเพย์เพอร์วิวของยุคนั้นจนขาดกระจุย ทว่ามันกลับน่าเสียดายเป็นอย่างมาก ที่ตัวไฟต์จริงๆ กลับไม่สนุกเท่าที่ควร และผลที่ออกมาก็กลายเป็นเมย์เวเทอร์ใช้เชิงชกสุดแพรวๆเอาชนะคะแนน Pacquiao ไปได้แบบเอกฉันท์เลย แม้จะมีอายุล่วงเลยถึงหลักสี่แล้ว แต่พิษสงของ Pacquiao ก็ยังมีอยู่ จากการที่เขาเอาชนะคีธ เทอร์แมน นักชกไร้พ่ายฝีมือขั้นเทพในปี 2019 พร้อมสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในฐานะนักมวยอายุมากที่สุดที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวท กระนั้น สุดท้าย Pacquiao ก็ไม่อาจฝืนสังขารตัวเองได้อีกต่อไป เมื่อเขาตัดสินใจแขวนนวมอำลาวงการลงเมื่อเดือนสิงหาปีก่อน หลังพ่ายคะแนนให้กับยอร์เดนิส อูกัส ก่อนจะเบนเข็มเข้าสู่วงการการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยว่า สุดท้ายแล้ว เส้นทางของ Pacquiao ในวงการนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ